ครับสวัสดีครับอยู่ช่องโอเล่ เอ็ม อี สอง ครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่รีสอร์ทครับรีสอร์ท แอนด์ล่องแพจอนนี่มือปราบครับ ครับนี่ก็เป็นครับ ตำแหน่งใหม่ผมงานใหม่ครับ คือพี่จอนนี่ให้ผม อ่าได้ครับย้ายมานอนที่นี่ครับ นอนประจำการที่รีสอร์ทแห่งใหม่ของพี่จอนนี่ครับ ก็ ดูแลงานช่วยๆกันหลายครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ รีสอร์ทก็เริ่มบูมนะ คือเพิ่งเปิดใหม่ ยังไม่เข้าลูกเข้ารอยนะก็ต้อง เซตระบบกันอยู่เปิดใหม่ลูกค้าก็เยอะครับ อ่า ครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไปดู ครับทีมงานใหม่ของผมนะ ว่าเดี๋ยวกำลังทำอะไรกินกันวันนี้ครับ เดี๋ยวไปดูทีมงานใหม่กัน ไปรู้จักกันครับอ่ามีไม่กี่คนแล้วครับ แต่มี พี่คนหนึ่งน่าสนใจนะเดี๋ยวคุยกันปะ Let's go โอ้ทำอะไรกินกันครับ ครับทำกินกันวันนี้นะ สวัสดีพี่ พี่อะไรครับแนะนำตัวหน่อยพี่
ครับผม ผมแดงครับ
พี่แดง
ครับผม
ว้าวทำอะไรกินครับวันนี้
คน คนเมืองเลย
คนเมืองเลย
ครับคนเมืองเลยคนจังหวัดเลยครับ
ฮะ คนจังหวัดเลย
ครับคนจังหวัดเลย
<laughs>
อยู่บ้าน หนองหินอำเภอหนองหิน จังหวัดเลย
อ๋อ อำเภอหนองหินจังหวัดเลย
อำเภอหนองหินจังหวัดเลย
อ๋อโอ้ทำอะไรกินอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนกล้องไปสัมภาษณ์ไปคุยกันเนาะพี่เนาะ ว้าดูพี่คนนี้เขาน่าจะมีอะไรน่าสนใจครับ เย้ <laughs> อ่าเอาไปถ่ายทำข้าวอ่าเดี๋ยวไปถ่ายครับ
ขอทำกับข้าวก่อนนะ ครับผม
โอ้ ทำอะไรกินพี่วันนี้
ก็
ฮะ
จะมีหมูย่างของ รีสอร์ทของพี่เจ้านี่เขาครับ
หมูย่างอะไรเราซื้อมาไม่ของรีสอร์ท เอาเมื่อกี้เอาไปซื้อเนาะ
เราไปซื้อมาเองมาทำ
เมื่อกี้ไปซื้อหมูกันมาครับอ่าไปซื้อหมูมาย่างเดี๋ยววันนี้
มาซื้อหมูมาทำ กับ
ก็จะกิน
โอเล่ มาทำกับโอเล่กินข้าวเหมือนกันครับวันนี้
แต่มีเนาะเดี๋ยวมีน้องๆยังไม่เสร็จงานเนาะครับน้องๆพอดี
เดี๋ยวน้องๆเสร็จงานมาก็มานั่ง
พอดีลูกค้าเข้าเมื่อกี้เลยรีบไปเดี๋ยวก็เลยเราเตรียมเตรียมอาหารรอเนาะ
เตรียมอาหารรอน้องๆไว้ก่อน
ครับ น้องๆสาวๆอีกสักแปดคนนะ
ครับผ
<laughs> อ่า
ม ทำอะไรก็รอน้องๆก่อน
อ่า
นะ เดี๋ยวน้องๆมา
นี่ทำอะไรพี่จัดพี่แดงทำอะไรเนี่ย
จัดกับข้าวไว้ก่อนครับ
ย่างหมูครับวันนี้เนาะ
ย่างหมูแล้วก็จัดผักจัดอะไรไว้ก่อนหมูย่างครับ
หมูย่าง
ทำจัด
แล้วพี่ทำอะไรต่อนึ่งข้าวอ่ะเนี่ย
ทำนึ่งข้าวเหนียวไว้ก่อนครับ
นึ่งข้าวเหนียว
ครับผม
ว้า วันนี้
นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็
หมูย่างจิ้มข้าวเหนียวนี่สุดยอดมากครับ นะ
นะอย่างนี้เลยครับ
เออ อ่า
ต้องล้างผักต้องทำเครื่องครัวให้เรียบร้อยรอน้องๆมาก็กินกันได้เลย
อ่าน้องรอทีมงานมาแล้วก็ย่างกินเลยเนาะ
รอทีมงาน รอทีมงานมาแล้วก็ จัดชุดใหญ่
โซโล่เลย
จัดชุดใหญ่ตรงนี้แล้ว
เออ
จัดชุดใหญ่ตรงนี้
อ่ะ
นะ
พลาดนะครับพี่แดง
ครับผม
พี่แดงมาตอนนั้นมาพี่เจนนี่ได้ถ่ายปะเนี่ยคุณคุณพี่เจนนี่ถ่ายไหม
ถ่ายครับลง
ถ่ายคลิปเหรอ
ลงคลิปกับพี่จอนนี่ครับ
ลงคลิปแล้วใช่ไหม
ลงคลิปแล้วก็ทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วลาวแล้ว
ทั่วลาวนะเอาจริงพี่มาจากไหน
ทั่วลาวแล้วครับ
เอาจริงๆอ่ะใน
แค่นี้
อ่ะพี่แดง
ครับผม
เอาจริงๆเป็นคนเลยใช่ไหม
ผมเป็นคนจังหวัดเลยครับ
แล้วไปอยู่ที่ไหนมาอยู่อยู่เลยเลยไหม
ไปอยู่ที่ อยู่ที่ประเทศลาวมาครับ
ประเทศลาวมา
ครับ
ไปอยู่กี่ปีประเทศลาว
ยี่สิบเจ็ดปีครับ
ยี่สิบเจ็ดปี
ครับผม ไปสร้างครอบครัวอยู่ที่นู่น
อ๋อมีครอบครัวอยู่ที่โน่นยี่สิบเจ็ดปีแล้วใช่ไหม
ครับยี่สิบเจ็ดปีครับตั้งแต่ปีสองพันสองครับ
ปีสองพันสอง
ครับผม
เออปีนี้สองพันยี่สิบสองเออใช่ยี่สิบปี
ครับยี่สิบปี
ไปอยู่ประเทศลาวมายี่สิบปี มีลูกมีเมียที่นั่นหรือเปล่า
มีครับผมไปสร้างครอบครัวอยู่ที่นู่นครับ แล้วก็ลูกเมียรักมาก
อ้าว ลูกเมียรักมาก
ครับแล้วก็
เอาแล้วแล้วพี่แดงมาอยู่เมืองไทยได้ไงกลับมาตอนไหน
กลับมาปี สองพันสิบเก้าครับ
ศูนย์สองสองศูนย์หนึ่งเก้า
ครับสองพันสิบเก้า
กลับมาอยู่ที่ไหนอยู่ที่เลยเหรอ
ช่องเม็กครับ
ช่องเม็ก
ครับผม มาติดโควิด
ติดโควิดอยู่นี่
ติดโควิดแล้วก็ไปเช็คร่างกายที่ อะไรราชภัฏ
ราชภัฏ
อุบล
อ๋อครับแล้วตอนนี้ก็เลยทำงานอยู่นี่ก่อนยังกลับไปเมืองลาวไม่ได้เนาะ
ครับ ได้ครับผมลงไปสองครั้งนะครับแต่ตอนนี้เขาห้ามไม่ผมลงไปเพราะว่ามัน
กลับไปแล้ว อ่า
มันมีอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในใจของเขาหรือ
อืม
ลูกพี่ยังไม่ลงก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่า
แต่ที่แน่ๆละ มือปราบจอนนี่ไปส่งผมเอง
พี่โจนี่ไปส่ง
<laughs> ครับให้จอนนี่ไปส่ง ก็
รอบไหนรอ
นะ รอ
รอพร้อมเมื่อไหร่ให้พี่โจนี่ไปส่งเนาะ
ผมพร้อมเมื่อไหร่เขาก็ไปส่งผมเมื่อนั้น
อ่า อ่า
แต่ทุกวันนี้มีตังค์แล้วลูกพี่จอนนี่ สุดยอด
อยู่ทำงานไปก่อน
ทำงานลูกพี่จอนนี่สุดยอด
เออพี่พี่
แล้วก็
พี่
เดี๋ยวนี้ก็มีเพื่อนมาใหม่แล้วมีเฮียโอเล่เขา
ครับ ครับ
มาเคลียร์ลิงก์ที่โอ้ผม ได้ผู้จัดการใหม่แล้วผมสุดยอดเลยครับผม
อ่า อ่า
สู้ในชีวิตครับ <laughs> สู้ๆ
อ่า <laughs> เป็นไงเพิ่งเจอครับอ่าอาจจะพี่นี่พี่แดงเพิ่งเจอผมสองวันเนาะ
เอาจริง โอเคผม
เพิ่งเจอสองวันเป็นไง
ผมมองคนออกครับ
อ่า
ผมรู้ว่าคนมาไงไปไงมาไงผมมองออก
ครับเพิ่งเจอกับผมสองวันเอง
ครับผมดูออก
ก็นี่แหละเจอสองสองวันก็ก็ทำงานด้วยกันสองวันละ
เพราะว่า ผมดูออกแล้วผมรู้
ก็ อ่า
ผมรู้แล้ว ว่าโอ้ยสุดยอดครับ
เออ <laughs> โอ้
เหมือนกับ นี่แหละคนของพี่จอนนี่ครับเป็น ก็ไม่พูดดีกว่านะ
อ่า อ่า
เป็นคนรู้จักกันแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของพี่จอนนี่เขาก็ดีเฮียโอเล่เขาแล้วผมขอพึ่งพาอาศัยเขาว่าผมจะทำดีที่สุด
อ่าครับ
ทำสิ่งดีที่สุด
โอ้เจ๋วครับพี่ไม่คือ
นะ ผมจะสู้
อ่า
สู้
ครับก็ทำงานดีๆแล้วกันตั้งใจทำงานแต่พี่แดงทำงานโอ้โหสุดยอดครับทำงานแบบสุดยอดมากวันหนึ่งทำหยุด
ครับผมครับ
ไม่หยุดพักเหรอเห็นพี่ทำงานตลอดเลย
รถดูบุหรี่กินน้ำ
แค่นั้นใช่ไหม
พอแล้วแค่นั้นครับ
อ่า
แล้วเราจะอยู่ทำไมเวลาพักเรามีเยอะ
อยู่บุหรี่กินน้ำก็พอเนาะ
พอแล้วเราก็ตัดหญ้าไปแล้วก็นั่งหายใจไป
ที่เหลือก็ ตัดหญ้าปัดกวาดไปเรื่อย
ครับ ไปเรื่อยเพราะมันเป็นงานของเรา
ๆอ่าครับ
ถ้าผมไม่ทำอย่างนั้นผมจะนั่งคิด
คิดไปเรื่อยคิดเรื่อง
ครับคิดมันจะคิดเรื่อยเปื่อยแล้วมันคิดฟุ้งซ่านไปทางนู้นคิดถึงลูกถึงเมีย
อืม ลูกเมีย
ถ้าผมทำงานไม่ผมสนุกสนานแล้วก็ผมอยู่กับงาน
อืม
แล้วผมก็ไม่เหนื่อย แล้วผมก็ไม่ท้อแท้
อ่า ครับ
เพราะว่าคนอยู่ข้างหลังผมมีลูกเมียผมยังอยู่ยังรอผมอยู่
ครับ
ผมจะสู้ถึงที่สุด
ครับ ครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
โอ้แจ๋วครับ ฝากถึง ข้อคิดให้น้องๆหน่อยไหมคนบางคน บาง
คนบางคนที่จะ คิดสั้นคิดล้มละลายตัวเองเนี่ย
นะ
ดูแลพ่อใหญ่ไว้พ่อใหญ่เคยคิด
ครับ
พ่อใหญ่เคยบ้าเหมือนกัน
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
ครับ
ขออยู่กับโลกดีกว่าโลกนั้นมันสวยงดงาม
ใช่ไหม
คนรักเรามีคนเกลียดเรามีก็จริงแต่คนรักเรามีเยอะอย่าไปทำร้ายตัวเองแล้วอย่าไปหลงกับยาเสพติด
นี่ อ่า อ่า
อย่าคิดผิดลูกๆหลานๆแค่นี้แหละ
อ่า โอ้
เชื่อพ่อใหญ่
สุดยอดเลยคือข้อคิดแกดีนะไม่ก็คือข้อคิดพี่แดงก็เหมือนคือเราแฝงธรรมะเนาะธรรมะมันก็บอกอยู่แล้วนะว่าการไว้ตัวเองฆ่าตัวตายอย่าเรามีความสุขอืม
มันผ่านมาแล้ว ลูกหลานมีความสุขพ่อใหญ่ก็ดีใจด้วย
ครับ ครับ อ่านี่อะไรต่อเรา
มีแตง
ล้างแตงครับ
ล้างแตง
กับแก้มนะครับอ่า
กับแก้มครับ
แกล้มผักโอ้โห
รอ
ย่างหมู
ครับรอย่างหมูแล้วก็รอทีมงาน
ครับ ทีมงานเนาะรอให้มาตัดแตงรอครับ
แต่งแต่งรอทีมงานแต่งรอ
อ่า แล้วนี่อะไรอ่ะพ่อพ่อใหญ่พ่อใหญ่มีถอนได้ปะเนี่ย <laughs> นิดหน่อยเนาะ
มีนิดหน่อยพอแล้ว
นิดหน่อยเพราะพวกเราก็
พอแล้วพอแล้วไม่เอาเยอะ
ฉลองกันครับ
ครับ
ไม่ฉลองหรอกก็พอดีผมเพิ่งย้ายมานอนที่นี่คืนแรก
เอา
ก็ซื้ออะไรมากินกันกับทีมงานหน่อยไงก็เลยซื้อมากินกับทีมงานครับปกติผมไม่ค่อยดื่มหรอก
ทีมงานของ โอเล่เขาก็
ผมเมื่อก่อน
ตามจริงเฮียโอเล่เขาไม่ดื่ม
นานๆดื่มเออมันไม่ค่อยไม่ไม่ไม่แบบตั้งใจดื่มไงทุกวันเย็นเนี่ยไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะก็โอกาสดีๆเลยก็ดื่มเนี่ยวันนี้ก็โอกาสดีนะได้ย้ายมาอยู่แผนก
นานๆดื่ม ครับ อากาศดีฝนก็ดี
ครับรีสอร์ทก็เลย
นี่
ดื่ม
ยอดข้าวเหนียว
โอ้เป็นไงข้าวเหนียว อ่ะฝีมือกันชิด ยกเลยไหม
อันนี้พอ
<laughs>
ไว้
เออ
ตัดถึง
เออ ครับ อ่ะโอเค
ติดเรามันเล็กไปนะ
ครับผม
ตัวนี้เออ
กระติบละพอป่ะครับเนี่ยพี่แดง
อันนี้สุกแล้วนี่อุ่นไปแล้ว
อ่า
เอาไว้กินกันแล้วก็ตัวนั้นใส่กล่อง
โอเคครับไงเดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปครับ
ครับผม
โอ้โห โอ้โหฝีมือใครครับเนี่ย
ของ
พี่แดง
ไม่ใช่ ทุกทุกคน
ชิมเลยพี่สุดยอดน้ำจิ้มอ่ะ
เดี๋ยวชิมก่อนสิ
สุดเด็ดหึ
โอ้พริกยังไม่ละเอียดเลย เพราะเป็นพริกสด
โอ้โห
ถ้าเป็นโคกหินเนี่ยโอ้สุดยอด
ครับ น้ำจิ้มแบบ อร่อยเลียศอกไหมพี่
ชิมดู
เป็นไง
ขาดอย่างนึง
ขาดอะไรพี่
ของแท้
ผงนัว
แป้งนัว
ผัด ผัดผงนัว
แป้งนัว
อ่าผัดเนาะใส่หลายแซบหลายเนาะครับ
อืม
ใส่น้อยแซบน้อย ป๊าด
อย่าไปใส่หมดด้วย
โอเค อ่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะเสร็จแล้วครับโอเคเดี๋ยวเรามากินกันนะครับ
ก่อน น้ำตาลหน่อยนะ
กินกัน ชีวิตขาดหวานไม่ได้ โอ้น้ำจิ้มสูตรเด็ดครับของพี่แดงครับ น้ำจิ้มสูตรเด็ดครับของพี่แดง รีสอร์ท
มือปราบจอนนี่
โอเค ยกนิ้วโป้งหน่อยพี่เยี่ยม
รีสอร์ทมือปราบจอนนี่ครับ แต่ตอนนี้เจ้าของรีสอร์ทไม่อยู่ <laughs> ลูกน้องจะมากินเอง <laughs> ฝากบอกลูกพี่ด้วยกินข้าวเย็นหน่อย
อืมครับ
กินข้าวหน่อยนะลูกพี่ ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร สุดยอด เหมือนเขาอยากจะกินแล้ว
โอเคครับนี่ก็เป็นครับเป็นบรรยากาศครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้นอนนอนที่ไซต์งานรีสอร์ท ครับโครงการรีสอร์ทของพี่จอนนี่ครับ ที่ เขื่อนสิรินธรครับอำเภอสิรินธรตำบลคำเขื่อนแก้ว จังหวัดอุบลราชธานีครับ ท่านใดผ่านมาก็แวะมาพักได้นะครับบรรยากาศสุดยอดมากเลยถึงไม่ได้ผ่านมาก็ตั้งใจจองมาก็ได้โทรจองครับ บรรยากาศสุดยอดมากมีร้านอาหาร ร้านกาแฟ มีห้องพัก ครับ แล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดก็แวะมาเยี่ยมผมได้นะผมอยู่นี่นะ มาอยู่ที่นี่แล้วมานอนที่นี่เลยครับ ก็ช่วยงานดูแล
พักผ่อนที่นี่สบายดีครับผมก็อยู่กับเฮียโอเล่เขา
รีสอร์ท ครับผม ใช่ครับ อ่าครับ
เฮียโอเล่ผู้จัดการโอเล่เขาก็มาดูแลที่นี่ตลอดไปครับแล้วก็มาช่วยกันมาดูแลครับมาโอ้โหบรรยากาศสุดยอดครับ
พอดี ครับ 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 ครับครับพอดี
ถ้ายิ่งเป็นหน้านี้นะ
ความจริงก็มีพนักงานเยอะเนาะพนักงานเยอะแต่ว่าก็เดี๋ยวเราถ่ายพี่แดงเพราะพี่แดงก็
ครับผม ทำงานเยอะ
ก็อยากถ่ายด้วยไงต่อไปผมอาจจะถ่ายพี่แดงบ่อยๆเนาะ
ไม่เอาแล้วไม่อยากดังแล้วพอ
<laughs> ถ่ายด้วยกันที่เออเป็นเป็น
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
ถ่ายด้วยกันเดี๋ยวพาไปหากินหาปูหาปลาได้ไหมพี่แดง
ได้ดิ
หาปลาได้ไหม
ได้
เพราะว่าอ่าพี่คิงดำมาครับคิงดำตอนนี้คิงดำก็อยู่ทุ่งนานะครับ ก็ตอนนี้แยกกันอยู่ผมต้องมาช่วยงานที่นี่ก่อนเดี๋ยวก็เจอครับเดี๋ยวก็เจอกันผมก็ไปทุ่งนาบ่อยแหละเดี๋ยวไปซื้อของพี่บูลเดี๋ยวไปซื้ออะไรเงี้ยเดี๋ยวก็แวะไปหาพี่คิงดำก็อาจจะได้ไปถ่ายพี่คิงดำด้วย แต่หลักๆตอนนี้ก็คือทำงานอยู่ที่นี่ครับ
จะดูก่อนทดสอบ
รีสอร์ทครับ โอเค อ่ะเดี๋ยว ยังไง ขออนุญาต ทำอาหารกินก่อนครับเดี๋ยวรอน้องๆเข้ามากันครับอีกหลายคนอยู่ ตอนนี้ก็ เตรียมงานอยู่เพราะน้องๆก็มัวเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟเขาก็ไปเสิร์ฟอยู่มีลูกค้าเข้ากลางคืนโอเคครับ โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับพี่แดงเนาะ
ครับผม
เจอกันคลิปต่อไปนะครับพี่แดง
ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณคุณครับขอให้มีเงินมีครับตอนนี้ทุกคนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับโอ้สุดยอด
มาหาผมนะ
ปั๊บสุดยอดครับ